มาถึงแล้วสินะทำไมวันนี้กูเพลียเพลียจังวะโอ้ย Q&A Holiday ยังเจ็บคออยู่ไหมแม่เอ้ย EP ที่9เอาแล้วก็สวัสดีชาวหัวโลกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ Q&A Holiday เช่นเคยนะชมนะซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างมีคนถามมานะชมนะไม่เหมือนสัปดาห์ก่อนที่ทำไมมึงไม่ถามกูไว้ใช่ไหมแต่ก็ช่างมันเถอะนะชมนะวันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเริ่มคำถามกันเลยเพราะไม่มีเรื่องอะไรให้พูดนะผู้ชมนะไม่พูดจะเจ็บคอผู้ชมนะ คำถามที่หนึ่งผมกล้องไหมมึงกล้องห้วยไล่แน่ๆเลยใช่ไหม คำถามที่สองทำไมไม่มีข้อที่สามปัญญาอ่อนเลยชิบหายไปคำถามที่ต่อไปชิบหายกูต้องฆ่ามึงกี่รอบเนี่ยถึงมึงจะมีสาระคำถามแรกพี่ท้องไหมโคตรนะ ผมยอมแล้วพี่ผมไม่ทำแล้ว คำถามที่สองเมื่อไหร่พี่จะหนึ่ง ไม่ขี้เกียจนับมันน้อยเกินผู้ชมนะยังไงก็ไปถึงผู้ชมนะไม่อยากจะโม้แต่ก็โม้ไปแล้วอ่ะ คำถามที่สามเมื่อไหร่พี่จะทำ stand อัปเกรดกูบอกแล้วว่าโทรศัพท์กูแหลกเกินไปจะเล่นมานี้ไหมไม่เชื่อกูเหรอ เข้าใจยังอีไหม คำถามสุดท้ายคุณบอยจะเปิดหน้าตอนไหน เนี่ยจะเป็นทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำจนไม่ลืมหูลืมตาเลยดูเชี่ยอะไรก็ได้นะผู้ชมนะ เมื่อไหร่จะจบคลิปจะจบตรงนี้แหละชิบหาย